Salmon Podcast มันสดอร่อย
The Rookie Mom คุณแม่มือสมัครเลี้ยงกับนิดนก สวัสดีค่ะ The Rookie Mom คุณแม่มือสมัครเลี้ยงกับนิดนกค่ะ สัปดาห์นี้เราได้รับคำถามมาจากทาง inbox นะคะแล้วก็เราคิดว่าเอามาขยายความก็ดีคือพิมพ์ไม่เก่งบางทีหรือบางทีก็คือพิมพ์ไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีสติมากพอในการเรียบเรียงอะไรเงี้ยแล้วก็ เลยอยากเอามาดึงเอามาคุย ในวงใหญ่หน่อยละกันก็คือมีคุณแม่ inbox มาถามว่า ถามแบบปังขึ้นมาเลยนะเป็นวันนั้นนั่งกินข้าวอยู่แล้วก็มีคำถามอันนี้เด้งขึ้นมาเป็นnotification ขึ้นมา สวัสดีค่ะคุณนิดนกคิดเห็นอย่างไรกับการยุติการตั้งครรภ์คะปึ้ง แล้วก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อน กูกินปลาทอดน้ำปลาอยู่อ่ะกำลังโซยอยู่แล้วก็เลยต้องพิมพ์ไปบอกคุณแม่ว่าคุณแม่เดี๋ยวขอกลับไปเปิดคอมแป๊บนึง มันเป็นเรื่องที่แบบไม่สามารถที่จะแบบว่าเหมือนอารมณ์แบบชอบสีเหลืองหรือชอบสีแดงอย่างเงี้ยหรือว่าคุณนิดนกอยากไปเดินเซ็นทรัลปิ่นเกล้าหรือไปเดอะมอลล์บางแคคะยังสามารถบอกได้ใช่ไหมอ๋อวันนี้อยากไปเดอะมอลล์บางแคมากกว่าค่ะเพราะว่าอยากไปดูนกแก้วแต่ว่า อันนี้มันตอบเลยมาทันทีไม่ได้ก่อนอื่นคือไม่รู้ด้วยว่านี่มันเหมือนมาหลอกถามกูปะวะเป็นนาตาชาโรมานอฟหรือเปล่า มาหลอกถามเพื่อแบบเอาไปทำอะไรเปล่าก็เลยขอเวลาแป๊บนึง ก็เลยได้คุยแบบแชทกันนี่แหละค่ะก็เลยได้คุยกันแล้วเราคิดว่ามันน่าสนใจดีก็คือจริงๆแล้วอ่ะ ก็คุณแม่ก็มีลูกอยู่แล้วแต่ว่าคิดว่าคงมีการตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนาะแต่ว่ามันก็คงเกิด option อันเนี้ยแวบขึ้นมาในหัวว่า เราควรที่จะ เอาเขาไว้หรือเอาออกได้เพราะก็เป็นความรู้ที่ได้มาจากตอนทำ Rookie Mom เมื่อเดือนก่อนอะที่พูดเรื่องหนังแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วประเทศเราอะสามารถยุติการตั้งครรภ์ได้นะ12 วีคภายใน12 วีคโดยที่ไม่ต้องมี เหตุอะ ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดนะคะถ้าเข้าใจผิดช่วยมาบอกด้วยแต่เท่าที่จำได้อะคือ เหมือนแบบสามารถเอาออกได้ ไม่เป็นไรคือก่อนหน้านี้เราจะเข้าใจว่ามันต้องเป็นเคสแบบสุขภาพใช่ไหมมี น้องมีปัญหาทางสุขภาพหรือว่า เป็นเคสที่ไม่ได้สมยอมอะไรแบบเนี้ยคือเป็นอุบัติเหตุทั้งหลายแหละแต่เท่าที่เข้าใจตอนนี้คือกฎหมายอะรองรับนะให้เราสามารถยุติการตั้งครรภ์ได้ก่อน12สัปดาห์ก็คือประมาณ 3-4 เดือนอะไรเงี้ย ทำได้อยู่และจริงๆได้มากกว่านั้นด้วยแต่ถ้ามากกว่านั้นคือจะต้องมีการ consult กับคุณหมอ แล้วก็น่าจะเน้นไปที่เรื่องสุขภาพของตัวอ่อนในครรภ์มากกว่าแค่ว่าจะเอาออกหรือไม่ออกอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันทำให้เรายังไม่สามารถ move on หรือว่าพูดกันแบบโจ่งแจ้งได้ในประเทศเราแล้วว่ามันก็คงมีหลายเรื่องแหละใช่ไหมมันมีเรื่องความเชื่อทางศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องและมีเรื่องบุญบาป มีเรื่องแบบเวรกรรมอะไรเงี้ยเข้ามาอธิบายมันเลยทำให้ซับซ้อนอะประเด็นเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็พร้อมที่จะเรียกแขกมากนะคะ <laughs> ก็เลย แต่ก็โอเคคือเรารู้สึกว่าก็พูดมันต้องพูดได้อะมันต้องมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรแต่ว่าในมุมมองของเราอะเราก็ คุยกับคุณแม่แล้วเราก็บอกว่า ถ้าให้เราตอบแบบไวๆก่อนนะสำหรับเราอะตอบแบบเร็วๆเราคิดว่าจริงๆมันเป็นสิทธิ์ ที่พื้นฐานที่สุดที่ว่าเราควรมีสิทธิ์ในการจัดการกับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของตัวเราเองโดยเฉพาะผู้หญิงมันมีสิ่งที่จะเกิดขึ้น consequence มันมากมายคือเราเป็นคน carry ไงถูกไหมเราเป็นคนที่ต้อง ตั้งอุ้มท้องตั้งท้องไอ้เจ้าตัวอ่อนนั้นดังนั้นมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราอะเราควรที่จะมีสิทธิ์ก่อนคือโอเคถ้ามองในแง่อื่นเราจะมองเห็นไอ้สิ่งที่อยู่ในท้องเราอะมันเป็นอีกชีวิตนึงเนาะ แต่ว่าเราก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตไง ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเราได้สิ่งนี้มาด้วยวิธีการแบบไหนนะ ตั้งใจไม่ตั้งใจประมาทเลินเล่อหรืออะไรก็ตามไม่รู้แหละช่างมันแต่ว่าสุดท้ายมันเกิดขึ้นแล้วดังนั้นเราว่าเราคือชีวิตที่ตอนนี้มีจริงๆเป็นชีวิตที่มีจิตใจด้วยมีทุกอย่างสติสัมปชัญญะครบถ้วนอะเราควรที่จะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจเอาจัดการกับร่างกายของตัวเราเองอย่างปลอดภัย อย่างเช่นการไม่ต่างไปจากการไปจี้ไฝ ไปตัดริดสีดวงตัดไส้ติ่งทำเลเซอร์ตัดมดลูกหรืออะไรก็ตามแต่ทุกอย่าง ที่มันเป็นการเข้าไปยุ่งกับร่างกายของเรา มันควรจะปลอดภัย และที่เหลือมันคือ consequence ที่เรายินดีที่จะรับมันมา สมมุติว่าคุณแม่คนหนึ่งตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ไปแล้ว consequence หลังจากนั้นสมมุติเราอยู่ในครอบครัวที่เคร่งศาสนามากๆเป็นไปได้นะว่าเราอาจ จะต้องถูกแบบโห พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือแม้กระทั่งสังคมสมมติคนมารู้เรื่องนี้แล้วแบบ ตีตราด่าว่าเราอย่างเงี้ย โอเคเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับไว้แม้เราอาจจะแบบทำไมต้องไม่เข้าใจทำไมสังคมไม่เข้าใจแต่เราอยู่ในประเทศนี้คือเราอยู่ในบริบทสังคมแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เราคาดถึงได้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดขึ้นดังนั้นเราต้องเป็นคนยอมรับผลของมันเองแต่อย่างน้อยที่สุดชีวิตเรายังอยู่คือร่างกายเราปลอดภัยเพราะว่าเราผ่านเข้าสู่กระบวนการในการเอาออกเนี่ยอย่างปลอดภัยทางการแพทย์แบบไม่ต้องไปตกเลือดใช่ไหมสมัยก่อนที่แบบต้องไปแอบทำกันตกเลือดเสียชีวิตติดเชื้ออย่างเงี้ยทั้งที่มันทำได้ง่ายอ่ะทำได้ง่ายทำให้ปลอดภัยได้ง่ายทำไมมันถึงไม่ปลอดภัยเอาไว้ก่อน และเรื่องผลอื่นๆที่จะตามมา เขาจะรับมันเอาไว้เองคนที่ตัดสินใจตรงนั้นอ่ะ เขาจะแบกรับมันเอาไว้เองได้อันนี้คือความรู้สึกแบบถ้าให้ตอบไวๆนะตอนนั้นเรารู้สึกแค่นั้นแล้วก็โดยส่วนตัวเราไม่ได้แบบมีความเชื่อ ทางศาสนาอะไรเป็นเฉพาะกิจอะคือเราเป็นออกแนวแบบว่าถ้าวันนี้รู้สึกว่าต้องการศาสนาเราก็จะนับถือ <laughs> เป็นคนที่ใช้เอาตักตวงผลประโยชน์จากการมีศาสนาอย่างเต็มที่นะคะก็คือ ปกติอาจจะไม่ได้เข้าวัดเท่าไหร่แต่ว่าถ้าวันนี้รู้สึกว่าอยากถูกหวยก็จะเข้าวัด <laughs> ขึ้นมาทันทีซึ่งอะไรไม่พุทธด้วยไม่ใช่ความพุทธเป็นนับถือผีนะคะดังนั้นถ้าให้แนะนำตัวอาจจะบอกว่าตัวเองเป็นคนนับถือผีก็เป็นไปได้เพราะว่าต้องการโชคลาภต้องการกำลังใจ ไม่ได้ต้องการคำสอน เป็นต้นคืออันเนี้ยส่วนตัวเราเป็นแบบนี้ แต่ว่า พอเท่าที่คุยกับคุณแม่เราคิดว่าถ้าเอาเรื่องตัดเรื่องอื่นออกไปนะตัดบริบทอื่นๆต่อการยุติการตั้งครรภ์นี่คือเหตุผล แต่ สำหรับเมื่อตอนนี้มันเกิดขึ้นในบริบทที่มีคนคนหนึ่งกำลังตัดสินใจอยู่อ่ะเราก็คิดว่าเราเป็นห่วงคุณแม่มากที่สุดเพราะว่า เราคิดว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนอ่ะ เราต้องจัดการกับตัวเองให้ได้เองเพราะว่า อันหนึ่งสมมติเราเลือกที่จะไปต่อ คุณแม่บอกว่าที่เหตุผลที่ทำให้แบบคิดว่าเราควรจะ ยุติไหมเนี่ยเพราะว่าจริงๆครอบครัวโอเค happy มากไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วมันลงตัวแล้วไงประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ามันลงตัวแล้วมันครบถ้วนแล้วเราวางแผนเอาไว้แบบนี้แล้วว่า ลูกจะแบบ เป็นแบบนี้ไปเรียนเราเตรียมเงินเอาไว้ได้เรียนตรงนี้คุณภาพชีวิตโอเคเป็นภาพฝันของครอบครัวที่เราวางเอาไว้ เราเชื่อว่าทุกๆคนมีภาพนี้หมดเราก็มีทุกคนมีอยากจะเป็นแบบนี้แต่พอวันนึงมันแบบอ้าว ชิบหายแล้วไม่คาดฝันเว้ยอยู่ดีๆก็มีปุ๊บอันนี้โผล่มา ถามว่าด้วยศักยภาพ คุณแม่บอกว่าได้แต่มันจะทำให้ไอ้ภาพฝันหรือว่าไอ้คุณภาพชีวิตที่เราวางเอาไว้อะมันอาจจะไม่ได้แบบนั้นอะมันอาจจะไม่ได้แบบที่เราตั้งใจเอาไว้มัน ในทางหนึ่งก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับลูก สองคนแรกเหมือนกันที่เขามีสิ่งที่เขาควรจะได้เอาไว้แล้วอะไรเงี้ยดังนั้นถ้ามันมี option ที่เรา แบบ say goodbye กับน้องได้ หรือเราลองนึกถึง option นี้ดูก็น่าจะดีเพราะถ้าคุณแม่ปล่อยให้ มีลูกคนที่3เกิดขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในชีวิตเนี้ยสมมติใช้ชีวิตไปวันนี้จะต้องจ่ายค่าเทอมหรือว่าเห็นลูกเพื่อนไปเข้าไปเรียนโรงเรียนนี้ที่เราอยากให้ลูกเรียนแต่ว่าเราให้ลูกเข้าไปเรียนไม่ได้เพราะว่าเราต้องเก็บเงินเผื่อไว้สำหรับการแบบแชร์ลูก3คน โหเศร้าอ่ะรู้สึกผิดอ่ะรู้สึกเศร้าทำไมนะทำไมวันนั้นเราถึงแบบคือกลายเป็นความรู้สึกแบบทดท้อในใจอย่างเงี้ย โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ เอาออกไหม คือถ้ามันจะทำให้เป็นปมแล้วทำให้เรารู้สึกแบบไม่สามารถจัดการกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าได้กับความคาดหวังของตัวเองในข้างหน้าได้อะ งั้นเราลองเลือกอีกทางไหมแต่ก็เช่นเดียวกันถ้าเราเลือกอีกทางหนึ่งแล้ว เราจะจัดการกับความรู้สึกผิด ได้หรือเปล่าเพราะว่าเราว่าทุกคนอะพอถึง ยิ่งเราเคยมีลูกมาแล้วอะเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อไอ้จริงๆแล้วไอ้วีคเนี้ยเขาก็อยู่ในท้องนะถ้าเราอธิบายแบบดูโรแมนติไซส์เขาหน่อยอะ เขาอยู่ในท้องแล้วมีเสียงหัวใจเต้นใดๆก็ตามเขาก็คืออีกหนึ่งชีวิตนึงนะ เราอยู่กับความรู้สึกนั้นได้ไหมที่ว่าเฮ้ยเราตัดสินใจ พรากพาเขาออกไปจากตัวเราแล้วอย่างเงี้ยเราพร้อมที่จะอยู่กับความรู้สึกไหนมากกว่า ซึ่งมันแบบเนาะ มันยากเหมือนกันนะมันยากตรงที่แบบอ้าว กูต้องอยู่กับทั้งสอง คือเลือกที่จะไม่รู้สึกทั้งสองฝั่งนี้ไม่ได้เลยเหรอ เราว่าอาจจะมีคนที่ทำได้ก็ได้นะซึ่งเราว่าดีมากที่เราแบบ move on ไปได้อะ ไม่ว่าจะเลือกแบบใดก็ตามเราเชื่อว่าสุดท้ายอย่างคุณแม่อย่างเงี้ยเราจากการพูดคุยเราคิดว่าถ้ามีอีกคนก็เลี้ยงได้เว้ยแบบมันเลี้ยงได้คือเรามีศักยภาพที่จะเลี้ยงได้อยู่แล้วอาจจะต้องลดทอนอะไรลงมาบางอย่างแต่มันเลี้ยงได้ แต่มันแค่แบบ เข้าใจเลยอะว่ามันมีแผนอยู่อะมัน มีเส้นทางที่เราเตรียมทุกอย่างเอาไว้แล้วอะแล้วเราอยากได้ความแบบความปลอดภัยความมั่นคงในชีวิตอันเหนื่อยล้าเหลือเกินบนโลกใบนี้ของเราอะถูกไหมเราแบบ เราเรียนเราทำงานมาเพื่อแบบสร้างครอบครัวให้มันโอเคที่สุดแล้วเราวางแผนไว้แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วเราอยากจะแบบ พอแล้วอะอยากจะได้นี่คือแผนการของฉันแล้วฉันจะทิ้งตัวทำงานในแบบเท่าที่จะต้องทำไม่ต้องแบบกระเสือกกระสนดิ้นรนอะไรไปมากกว่านี้ไม่ต้องการความเซอร์ไพรส์ในอะไรในชีวิตแล้วแล้วเสือกแบบเซอร์ไพรส์ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันเหนื่อยอะมันเหมือนแบบโอ๊ย นึกออกมาเหมือนเวลาเราทำสไลด์อะไรสักอย่างแล้วเราส่งให้เจ้านายไปแล้วแล้วแบบเจ้านายแบบส่งกลับมาแบบเฮ้ยมีแก้ตรงนี้แล้วเราอยากจะแบบ วันหยุดของฉันน่ะแล้วฉันต้องลุกขึ้นมาทำมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นที่แบบโอ๊ยกูแบบอุตส่าห์วางแผนเอาไว้ทั้งหมดจะมาเปลี่ยนแผนกูทำไม มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราว่าเราเข้าใจนะแล้วก็เข้าใจด้วยว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากพอสมควร ก็เลยบอกคุณแม่ไปแบบอะไรไม่ว่าอะไรก็ตามเราแบบ support นะในทุกการตัดสินใจเหมือนกันเราไม่ได้มองแค่ verb นั้นอะว่าการยุติการตั้งครรภ์เท่ากับทำได้หรือทำไม่ได้แต่มันต้องมีบริบทอื่นๆมาประกอบด้วย และเรามองเห็นความ suffer ในหัวใจความทุกข์อะว่าไม่รู้จะเลือกยังไงดีเพราะมันไม่ใช่เรื่องของตัวเราคนเดียวไง เพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นๆมันมีสังคมมันมีการต้องต่อสู้กับความเชื่อของตัวเองด้วยความศาสนาเวรกรรมอะไรทั้งหลายแหละมันมากมายอ่ะ แต่อยากให้รู้ว่าเรา support นะไม่ว่าจะเลือกเส้นทางไหนแต่ถ้าสุดท้ายแล้วคุณแม่ทุกข์ใจมากขอให้คุณแม่โทษเลยค่ะโทษรัฐบาล <laughs> แล้วก็แบบเนี่ยกูเนี่ยไม่เคยจริงจังได้เลยเขามาถามแบบจริงจังก็คือไปตอบแบบไม่จริงจังกับเขาแต่จริงๆจริงจังนะเว้ยเพราะอะไรเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในประเทศที่มันดีกว่านี้ เราไม่ต้องกังวลว่าลูกเราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือเปล่า คุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้หมายความว่าโอ้โหแบบร่ำรวยเรียนโรงเรียนอินเตอร์อะไรแบบนั้นนะแต่ก็คือได้คุณภาพการศึกษาที่ใช้ได้เกิดมาแล้วมีหลักประกันว่าพ่อแม่มีงานทำมีรายได้ที่มั่นคงเพียงพอที่จะดูแลเขามีพื้นที่ให้เขาเติบโตได้อย่างเป็นเด็กมีสนามเด็กเล่นเพียงพอมีห้องสมุด มีโรงเรียนที่มีมาตรฐานไม่ทำร้ายเด็กมีโรงเรียนที่เหมาะกับเด็กปฐมวัยโรงเรียนอนุบาลที่เน้นการเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันคือแบบภาพของการมีครอบครัวที่ทุกๆคนอ่านหนังสือมาแล้วเรารู้ว่าอ๋อนี่คือสิ่งที่ดีหรือบางทีไม่ต้องอ่านหนังสือเราเห็นเพื่อนเราอยู่เมืองนอกแล้วมันมีคุณภาพชีวิตที่ดีเราก็แบบอนุโมทนาด้วย เราสามารถ ติดต่อมีสวัสดิการของรัฐให้เราแบบคลอดได้มีพยาบาลดูแลไม่ต้องลุ้นว่า จะมีหมอมาดูหรืออะไรหรือเปล่าคือทุกอย่างเป็นระบบที่ดูแลชีวิตเราและชีวิตลูก ได้อย่าง ครอบคลุมอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นอะไรประมาณเนี้ยเราไม่ได้ฝันถึงชีวิตที่หรูหราร่ำรวยนะไม่ได้ฝันถึงว่าโอ้โหต้องเรียนโรงเรียนอินเตอร์ global citizen อะไรขนาดนั้นเลยอะแต่ว่าแค่เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เราจะพึงพอใจกับมันได้อะณตอนนี้มันก็ยังไม่มีให้อะดังนั้น พ่อแม่ทุกคนก็เลยต้องใช้เงินแก้ปัญหากันไปหมด ไม่ว่าในทุกหย่อมย่านะเราว่าคือ พ่อแม่ที่รวยก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหาเยอะขึ้นเพื่อแก้ปัญหาความต้องการที่อาจจะมากขึ้นมากกว่าเพราะว่า เรา afford มากกว่าใช่ไหมพ่อแม่ที่เงินน้อยก็ใช้เงินจำนวนที่น้อยกว่าเพื่อแก้ปัญหาเหมือนกันคือทุกคนต้องดิ้นรนเองกันไปหมดในทุก stage ของชีวิตอะเพราะเราไม่รู้สึกปลอดภัยไม่รู้สึกมั่นคงเลยทั้งกับตัวเองและกับลูกเหมือนกัน ดังนั้นมันคงจะดีกว่าถ้า เรามีประเทศที่มันมอบความมั่นคงปลอดภัยอันนี้ให้เราอะและให้การตัดสินใจว่าเราจะ ยุติการตั้งครรภ์หรือว่าตั้งครรภ์ต่อมันเป็นการตอบคำถามกับตัวเอง ก็พอ แต่ตอนนี้นอกจากความไม่มั่นคงของประเทศไม่มีสวัสดิการไม่ใช่รัฐสวัสดิการที่ดูแลเราได้อย่างมั่นคงปลอดภัยอ่ะ เรายังมีเรื่องปัจจัยทางอื่นอีกปัจจัยทางสังคมการตัดสินการตราหน้าหรือแม้กระทั่งศาสนาที่บอกเราว่าเฮ้ยมันเป็นกรรมนะถ้าเราทำอันเนี้ยนี่คือชีวิตมันคือการแบบฆ่าชีวิตออกไปอย่างเงี้ย โอ้ก็อันนี้ก็เดี๋ยวเรียกแขกอีกแต่ว่า ก็ได้ก็คิดได้ <laughs> มันก็ไม่ ละล่ำละลักเลย ก็มันก็เป็นความเชื่อหนึ่งแต่ว่า ในขณะเดียวกันมันก็มีชุดความเชื่ออื่นๆอีกอะถูกปะคือมันก็มันแล้วแต่ว่าเราจะเอาชุดความเชื่อเอากรอบคิดอันไหนมาอธิบายอันนั้นแต่ มันเราไม่ ไอ้ subject จริงๆอะ subject ก็คือตัวคุณแม่หรือว่าแม้กระทั่งคุณพ่อคือคนที่ มี stakeholder ที่แท้ true ของการตั้งครรภ์ครั้งเนี้ย ก็คือผู้หญิงผู้ชายสองคนเนี้ยแล้วก็เด็กในท้องเนี่ย ไม่ได้ถูกให้ความสำคัญอย่างเพียงพอ เราไปคิดถึงแต่แบบเวรกรรมชาติหน้านะแกต้องไปตกนรกปีนต้นงิ้วแน่นอนเนี่ยแต่ว่าแล้วชาตินี้ล่ะณนาทีนี้หรือวันพรุ่งนี้หรือเดือนหน้าหรือ9เดือนข้างหน้าถ้าเกิดเขาต้องคลอดออกมาเขาจะเป็นยังไงเขาต้องเผชิญกับอะไรยังไม่มีใคร ให้ บอกได้อะบอกแค่ว่าต้องมีไปก่อนเพราะว่าเราทำให้เขาเกิดมาแล้วเราต้องรับผลต้องรับผิดชอบสิ่งนั้น แต่จากเดิมที่รับผิดชอบแค่ตัวเราคนเดียวเราต้องรับผิดชอบ2ชีวิตเลย โดยที่อยู่ในประเทศที่ไม่รับประกันความเรื่องอะไรทั้งนั้นให้กับเราและลูกเลย มันเลยยากไงเราเลยรู้สึกว่ามันเลยไปทั้งสองทางอ่ะคือเนี่ยความเชื่อก็ด้วยนะได้ถ้าจะให้เชื่อแบบนี้ก็ได้ไม่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใช่ไหมได้ค่ะ แต่เรา มีฟูกให้เราไหมอ่ะมีแบบประเทศที่ support เราหรือเปล่าเด็กเกิดมาต้องใช้ทรัพยากรมากมายไม่ใช่แค่เงินด้วยต้องใช้เวลาต้องใช้พื้นที่ต้องใช้อากาศที่ บริสุทธิ์ให้หายใจยังไม่มีเลยตอนนี้เข้าสู่ season ของ PM 2.5 อีกแล้วอย่างเงี้ย คือมันมีอะไรอีกเยอะมากเลยที่เราต้องรับเอาไว้อะ ก็เลยทำให้ คนที่ตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์ก็เลยอาจจะคิดว่างั้นเราขอรับ consequence อันนั้นไว้คนเดียวดีกว่าไม่ต้องให้มีอีก ชีวิตนึงเกิดมาบนโลกโดยที่แบบเกิดมาในประเทศนี้ที่กูต้องอะไรเนี่ย น้ำไฟกินอยู่หลับนอนเจอฝุ่นเจอแบบ เจอความงงๆของแบบผู้บริหารประเทศอะไรเงี้ยงั้นไม่เป็นไรให้ฉันรับอันนี้ไว้แล้วก็ให้คนมาประณามก่นด่าว่าแกเคยไปทำแท้งอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือ ไม่ต้องมีอีกชีวิตนึงมารับ ไอ้สิ่งเนี้ย มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะดังนั้น ทุกอย่างคำตอบที่ว่า ควรยุติการตั้งครรภ์หรือไม่เห็นด้วยกับการยุติการตั้งครรภ์หรือไม่เราไม่คิดว่าเป็นคำมันจะมีคำตอบที่ตายตัวในทุกๆเคสเสมอไป เราคิดว่าไม่มีแต่สำหรับเราส่วนตัวที่สุดคือแบบสามารถพูดอย่างเต็มปากได้คือเรามองว่ามันคือสิทธิ์มันคือสิทธิที่เราควรจะสามารถตัดสินใจจัดการกับร่างกายตัวเองได้อย่างปลอดภัย และเราจะรับ consequence ที่เกิดขึ้นนั้นด้วยตัวเราเองเพราะว่าเราโตแล้วเราอยู่ในวัยสืบพันธุ์แล้วโตแล้ว ถ้าทำอะไรเราก็ต้องรับผลที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าผลนั้นจะคืออะไรก็ตามจะเป็นในแง่สังคมเป็นในแง่กับตัวเราเอง ความรู้สึกผิดความรู้สึกถูกที่เกิดขึ้นในตัวเองทั้งหมดคือ consequence ที่เราต้องรับเอาไว้แต่สุดท้ายเราต้องได้รับสิทธิ์ในการทำสิ่งเนี้ยเพราะมันคือเรื่องของร่างกายของเราและเราต้องการความปลอดภัย ทำแล้วเราไม่ตายทำแล้วเรายังอยู่ได้ยังใช้ชีวิตต่อได้เพราะว่าเราคือคนที่แบบยังต้องอยู่ต่อ มันอาจจะมีเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้ก็ตามอ่ะแต่ว่าเรายังจะต้องอยู่ต่อ อยู่ในประเทศที่ และการทำงานด้านประเทศด้านการขับเคลื่อนโครงสร้างอะไรก็ตามอ่ะมันก็ยังต้องมันต้องทำเพื่อที่จะให้ รองรับให้กับการเกิดขึ้นคือแบบสมมติว่าถ้าเราจะเอาความเชื่อมาบอกว่าเราจะต้องแบบไม่ทำนะอย่างงู้นอย่างงี้ งั้นเราก็ต้องสร้างประเทศที่ดีอ่ะเพื่อมารองรับ เด็กที่อาจจะเกิดมาพ่อคุณพ่อคุณแม่ไม่พร้อมหรือก็ตามแต่มีประเทศที่พร้อมที่จะรับดูแลหนูอยู่นะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเกิดมาแล้วเขาคือทรัพยากรของสังคมนะ มันคือ it takes a village to raise a child อีกครั้งหนึ่งนะที่เราต้องเลี้ยงเขามันไม่ใช่การผลักภาระไปให้พ่อแม่แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเพราะว่าเป็นประมาทเลินเล่อเนี่ยท้องก่อนแต่งใดๆก็ตามก็เรียนท้องในวัยเรียนก็อย่างนี้แหละแต่ว่าแล้วเราสร้างทรัพยากรแบบไหนขึ้นมาเราวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ใดๆก็ตามแต่ว่า ทรัพยากรคนนั้นนะเกิดขึ้นมาบนสังคมเราแล้วเราอยู่ร่วมสังคมกันและสุดท้ายเราจะส่งผลต่อกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เราโอเคกับสิ่งนี้ใช่ไหมถ้าเราไม่สามารถดูแลให้คนคนหนึ่งเติบโตได้เป็นประชากรที่มีคุณภาพตามสิทธิพื้นฐานที่เขาควรจะมี ก็เนี่ยได้เล่าให้คุณแม่ฟังไปแล้วก็คุณแม่ก็แบบโอเคโอเคคือก็คุยกันแล้วก็ขำๆในตอนท้ายที่ว่ามีอะไรให้โทษรัฐบาลแต่หมายความแบบนั้นจริงๆนะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของรัฐจริงๆนั่นแหละที่ต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคุณแม่ที่จะตัดสินใจไม่ว่าแบบไหนก็ตามให้เราได้อยู่อย่างปลอดภัยแล้วก็สุดท้ายถ้าตัดสินใจจะให้ คลอดเด็กออกมาก็จะต้องมีพื้นที่ปลอดภัยให้เด็กคนหนึ่งเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพในสังคมเช่นกันดังนั้น มันเลยไม่ใช่เรื่องของปัจเจกแต่มันคือเรื่องของสังคมเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกันมากกว่าที่จะโยนความผิดโยนภาระไปให้ใครเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นก็เลยเป็นคำตอบของเราต่อคุณแม่คนนั้นแล้วก็หวังว่านะคือคุณแม่ก็บอกว่า แบบคือเขาคงอยู่ใน stage ที่ตัดสินใจแหละมันต้องใช้คงต้องพูดคุยแบบปรึกษากับสามีอะไรหลายๆอย่างอะเนาะแต่ว่า คิดว่าไม่ว่าจะเลือก ในเส้นทางไหนเราสัมผัสได้ว่าคุณแม่เป็นคนใช้ความคิดอะคือครุ่นคิดกับมันเยอะให้เหตุผลมีเหตุผลกับมันพยายามที่จะ มองสิ่งที่ดีสิ่งที่แย่ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดแล้วประเมินแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นการตัดสินใจผ่านการประเมินพิจารณาอย่าง ท้วนถี่ของตัวเราเองแล้วอะเราจะไปต่อกับมันได้เราไม่ใช่คำว่าเราจะไม่เสียใจกับมันนะแต่เราคิดว่าเราจะทำมันได้อย่างแบบโอเคตัดสินใจแล้ว และที่เหลือก็คือการรับผล consequence ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็อย่างไรทั้งหมดทั้งมวลก็คือรักษาครอบครัวของเราเจ้าลูกเด็กน้อยสองคนที่แบบเป็นคนพี่อย่างเงี้ยเขาก็ยังคงได้ควรที่จะ ได้อาจจะไม่ต้องเป็นชีวิตที่หรูหราหรืออะไรแต่ว่าเขาต้องการคุณแม่ที่โอเคกับเขาเป็นคุณแม่ที่มาพร้อมน้องก็ดีก็ครอบครัวอบอุ่นขึ้นหรือถ้าไม่ได้มีน้องกลับมาด้วยในการตัดสินใจวันนั้นก็ได้คุณแม่ที่ยังเป็นคุณแม่ที่รักเขาเป็นคุณแม่ที่มีตัวมีตนเป็นของตัวเองเหมือนเดิมเท่านั้นเองที่เด็กคนหนึ่งต้องการ The Rookie Mom สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ